รถโดยสารก็คือสิบ่แม่นดอกคันโดยสารมันสิใหญ่กว่านี้
อันนี้มันรถอันซุ้มเหตุงาน รถซุ้มเหตุงานใช่ไหม
โอ้ย
ค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาผัดหอยลายนะคะ หอยลายยั่วๆนะคะ
โอ้ย
อันนี้ก็กำลังปรุงเครื่องอยู่นะคะ
ลายคำโปย
นะ กล่องเขาบอกค่อยชัดว่ะ เป็นอะไรเนี่ย ถูกน้ำเหรอ
น่าจะใช่ ไม่เกี่ยวน่าจะเกี่ยวกัน
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเป็นอะไรนะคะ ก็จะปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ พริกอะไรวะ <laughs> พริกเผา พริกแกงมาซัน พริกแกงมาซัน แล้วก็จะเป็นพริกเผานะคะ ที่เราจะใช้นะคะในการทำผัดหอยลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยลายนะคะอุ้ยตัวใหญ่ๆมากๆเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใช่หรอ ตัวโตมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะทัดดาวก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ในเช้านี้นะคะ เราจะทำผัดหอยลายกินกันนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ รีบลงเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเอาพระเอกนางเอกลงไปเลยนะคะ
นี่คือพระเอกของเรานะคะ
ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ โอ้โห เต็มกระทะเลยนะคะ หอมมาก อันนี้เป็นหอยลายอะไร ก็หอยลายนี่แหละเนาะ
หอยลายหอยลายไซส์จัมโบ้ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นหอยลายไซส์จัมโบ้นะคะ แต่คนผัดนี่จำเจไหมหรือจัมโบ้แล้วก็
ใช่ค่ะ
สีสันแบบว่าเลิศมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มานะคะ มีใครอยากจะกินด้วยกันไหมคะก็จะเป็นผัดหอยลายนะคะ ที่เราจะผัดในเช้านี้นะคะ ก็มีกับข้าวหลากหลายนะคะ แต่ที่ เป็นเมนูที่เรา รังสรรค์นะคะ ที่อยากกินนะคะ ก็จะคือผัดหอยลายนะคะอย่าง เราได้
เข้ากันแล้วนะคะแล้วก็ต้อง รอ
อันนี้คือแบบว่าไม่ต้องชิมเลยใช่ไหม
ไม่ต้องชิมแบบปรุงอร่อยเลยค่ะ
อ๋อ
ฝีมือจากคำโปยค่ะ
ก็คือแบบว่าปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะเสร็จทุกอย่างแล้วนะ
แล้วก็จะปิดฝาไว้ให้มันรอเข้ากัน
อ๋อ ปิดฝาไว้ให้ละอุให้อะไรนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยว
โหระพานะคะ อันนี้ฝากำลังแดงเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาเปิดดู
การผัดเราก็จะรอให้แบบว่าฝาแดงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจะ
นี่คำโปยโชว์ฝีมือผัดหอยลาย
ใส่นี่ลงไปนะคะใส่โหระพาลงไปนะคะอุ้ยหอมมากเลย
หอยลายผัดพริก
นี่จะเป็นผัดหอยลายนะคะ ฝีมือจอมดอยอ้อนะคะ อุ้ยน่าแซ่บ ไม่ชิมหรอก เสียดายที่แบบว่าอิ่มข้าวแล้วก็คงจะกินได้ไม่เยอะ
ขั้นตอน
ค่ะหลังจากได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่โหระพาลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่แหละค่ะก็คือผัดหอยลายจัมโบ้นะคะไซส์จัมโบ้นะคะ ดูในคลิปก็อาจจะเป็นตัวเล็กเปลือกเล็กไปนะคะ แต่ว่าของจริงใหญ่มากเลยนะคะ นี่แหละค่ะอุ้ยหอมมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ เป็นกับข้าวของเรานะคะ คือผัดหอยลายจัมโบ้นะคะ มีใครอยากจะกินด้วยกันไหมคะนี่แหละค่ะมานะคะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วหิวข้าวแล้วค่ะ